มาแล้ว มาเร็วมาก SR อาร์ตพิเศษสีฟ้า ก็สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา unbox กล่อง Onepiece 03 กันนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะ โอเค สี่ โอเค มาถึงใบแรกก็ leader เป็นคาตาคุริ สีเหลืองด้วย โอเค สวยๆไปนะครับ 1ใบแรก โอเค กิ้ง สีทอง อีเวนต์มาแล้วสีฟ้า โอเค โซโลนะครับ โอเค การ์ดอีเวนต์ การ์ดอีเวนต์นี่เราไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าเราไม่เล่นนะ เราไม่รู้เลยว่าอะไรดีหรือไม่ดี ณ วันนี้ที่กำลัง เปิดอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่าตอนนี้ราคาการ์ดนี่ร่วงไปถึงไหนแล้ว ชุดนี้ร่วงเร็วมาก เร็วจนตกใจเลยครับ นี่นะครับ บูรานิว เจ้าเหม่ง กองทัพเรือ ไม่รู้ใช่คนที่คอยตั้งค่าหัวโจรสลัดหรือเปล่านะ ผมจำบทบาทเขาในการ์ตูนไม่ได้เลย อาจจะออกมาสักตอนนึงอะไรเงี้ย leader ไปที่2 นามินะครับ สีแดง อิโซ โอ้ SR แบบสีดำ CP9 ล็อบลุจิแน่นอน ทรงนี้ เรียกว่าเห็นตัวหนังสือก็จำได้แล้วครับ ไม่ต้องอ่านออก ใบแรกมาแล้วนะครับ SR ขั้นต่ำ4ใบนะครับ เดี๋ยวลุ้น3ใบที่เหลือ มาแล้ว มาเร็วมาก SR อาร์ตพิเศษสีฟ้า usopp ครับ โอ้โห ผมก็ลุ้นสัก โอ้ ใบนี้นี่ เกลือครับ น่าจะประมาณ 400 นะ ใบนี้ ราคาล่าสุดที่เห็นนะ ไม่รู้ว่า 400 นี่ขายออกจริงหรือเปล่าด้วย ก็อด usopp นะครับ โอ้ น่าจะ จบแบบเกลือๆแล้วครับซองนี้ <laughs> เปิดมายังไม่ถึงครึ่งเลย รู้สึกท้อละ บิ๊กมัม ตอนนี้เป็นนโปเลียนนะครับ หมวกของบิ๊กมัมการอีเวนต์ โอ้ยท่านผู้ชมไม่อยากเปิดต่อเลย เห็น PA เป็น usopp ถ้าเป็น art ธรรมดา SR จะเป็นรูป usopp กำลังวิ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นใบนี้นี่ผมเข้าใจว่าเป็น PA นะ กราฟ เค ลูฟี่ ท้อ ท้อท่านผู้ชม เหลือ2ซองนะครับ ที่จะเป็น SR ขึ้นไป เค สแปนดัม จังโก้ ซองนี้เป็นซองของเขานะครับ usopp เพราะว่า มีทั้ง sogeking 2-3 ใบ มี Ghostrare ก็เป็น โอ้ แครกเกอร์ครับ แครกเกอร์ โอ้ ไม่ได้ลุ้นเลยเมื่อกี้นี้ ขอโทษทีครับ น่าจะเจอ usopp เข้าไป ถึงกับหน่อย ใบที่3มาแล้ว เหลืออีกใบหนึ่งนะครับ โอเค ลูฟี่ ต้องมาดูว่า ถ้าทิ้งไว้นี่ จะได้ใช้งานไหมนะครับ ถ้าใช้งานพวกนี้ก็ ราคาจะกลับขึ้นมาได้ เพราะว่าช่วงแรกราคาจะสวิง ตอนแรกคนจะเปิดเยอะ แล้วก็แย่งกันปล่อย ราคาการ์ดก็จะ drop แต่ก็ถ้าเป็นของที่ใช้งานได้จริงก็เดี๋ยวสุดท้ายก็จะกลับมาครับ ราคาก็จะค่อยๆปรับขึ้น สีทอง อีเวนต์ usopp นี่เป็น ใบที่มี art เยอะมากๆ หลายหลาย art เลยคายะครับ คุณคายะ นี่ก็แก๊ง usopp นะ เป็น Ghostrare ที่ราคาร่วงเร็วมากเลยเป็น 14,000 แล้ว โคโคโร่ ผมเห็นขายกันมี 14,000 แล้ว 10,000ก็มีคนขายนะ แต่ผมเข้าใจว่า 10,000 นี้สภาพมันน่าจะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ เพราะ 10,000 นี่ผมว่ามันถูกเกินอ่ะสำหรับ ความหายากนะครับ ไม่ได้พูดถึงการใช้งานหรือว่า art นะ แล้วอาจจะเป็น character เขาด้วยที่คนอาจจะไม่ได้มีแฟนคลับเยอะ usopp โอเค SR อีกใบหนึ่ง SR ธรรมดาสีดำ ฮิโซ นะครับ ก็ น่าจะจบแล้วสำหรับ box นี้นะ เป็นเกลือแบบ เกลือแท้ๆครับ ไม่รู้เลยว่า usopp ใบนี้ใช้งานจริงได้ไหมด้วย ถ้าใช้งานได้ก็ อาจจะกลายเป็นมีราคาขึ้นมานิดนึง แต่ผมว่าก็สุดท้ายก็ตันอะที่ไม่กี่ร้อยอะเอ้ย SR อีกใบหนึ่งเพื่อนๆ ใบที่ 5 สีเหลือง ชาลอตลินลินครับ บิ๊กมัม โอ้ยังดีมีให้ 5 ใบนะซองนี้ ผมว่าเขารู้แหละ ผมว่าเขารู้แหละว่ามันเกลือ เนี่ย เลยยังออกมาให้เพิ่มนะ สงสาร คือเนี่ย ตีไปเลยใบละ100อ่ะ ยกเว้น usopp นี่ขายไม่ออกครับ เกิน100แต่ขายไม่ออก โอเค หมดแล้ว แคลิเฟอร์ ไม่น่ามีนะ ผมว่าตั้งแต่เปิดมา ตั้งแต่เคยเปิดมา ผมยังไม่เคยได้ SR เกิน 5 ใบนะ ใน 1 box แต่อาจจะมี art พิเศษเพิ่มมาได้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เช่น art พิเศษของ leader อย่างเงี้ย ขายยาก จบเร็วมาก leader นะครับ สีทอง ราคุโอกัน โอเค ซันจิ เปิดด้วยความ น้อยบล็อกนี้ กราฟ ตกใจ อีเวนต์อีกแล้ว ฟูจิโทระนี่ก็น่าจะใช้งานได้จริงนะครับ เห็นคนรับเยอะนะ ใบนี้ ไม่รู้เขาเอาไปเล่นกันหรือเปล่า เดินทางมาจนถึง2ซองสุดท้าย โอเค กิ่งนะครับ ซองสุดท้ายเพื่อนๆ มาช่วยกันลุ้นหน่อยครับ ว่า จะมี Ghostrare มีอะไรไหม แต่ไม่น่าแล้วแหละ โอเค Leader ล็อบรุจิ เรียบร้อยครับ มาเชลดีทีช โอเค ก็ เจ็บๆกันไปครับสำหรับซองนี้นะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขกับการได้รับชมคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแกะซองแกะ box ให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ